เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่ผมเฟิร์สออกซิเจนกันในเกม Minecraft นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า MC-MineLife นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแตมนะครับ เจ้าเดิม อ้าว ไม่มีใครแก้ให้กูด้วย
แปมนะครับแปมนะครับ
เอ็ม แตมนะครับ <laughs> ตอนนี้นะฮะมองมาด้านหลังนี่โคตรสวย มี skin ใครไม่รู้นะฮะ แอดมินปะน่าจะแอดมิน แล้วก็มี Angel of Death ด้วย โอ้โห Hypixel บอกว่าเนี่ย
คือเจ้าสอง
<laughs> Hypixel <laughs> โอเค ก็เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นแนว Economy Survival นะครับผม ก็ตรงนี้มีเอ้ยมันเอ้ย NPC โอ้ มีของให้ด้วยยึดเค เอาเรื่องวะ แรกเลย รอเลยล่ะ นะฮะ มีดาบ New Rookie นะครับผมเป็นดาบ Sharpness 3 Smite 3 Unbreaking 3 นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกมี speed กับ jump ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเสื้อให้ มีธนูให้ มีขวานให้ ซึ่งเอามาทำไมว่าขวานเนี่ย
โดดส่งพี่
ธนูเอามาทำไม <laughs> ธนูเอามาทำไม ธนูมันยิงไม่ได้อะมันไม่มีนั่นแหละของสำหรับยูทูบเบอร์นะครับผมก็ให้ผมดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยเปิดเราหาของเอ้ยเราหากล่องกันโอเค เราเจอกล่องแล้วเราเก็บของไปให้หมดของในตัวเราเนี่ยเกะกะโอ้โหเก็บไปให้หมดของพวกกากพวกเนี้ยโอ้กากของกากนะฮะ อย่าไปยุ่งกับมันใช่ไหม เอ้ยเรามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะฮะ Soldier Force นะครับผมเป็นชุดทหารปะ
User in your channel timed out.
อ๋อมีคนบินอีกแล้วนะฮะ <laughs> น้องเอ็มนะครับ เราบินไปเรียบร้อยนะฮะผม ก็เอาเป็นว่าเราอัดคลิปคนเดียวแล้วกันนะฮะ ก็มีชุดทหารนะครับผม Soldier Force นะครับผมเป็นชุด Protect 23 นะครับผมเกราะสุดยอดของเหล่าทหารชั้นสูงนะครับผมเมื่อสวมใส่เพิ่มค่าพลังวิ่งไว 10% นะครับเมื่อสวมใส่เพิ่มค่าพลังชีวิต 10% 10 หน่วยนะครับผมเป็นเกราะที่สามารถหาได้จากการเติมเท่านั้นนะฮะ ก็เติมเท่านั้นนะครับผมโอเคนะฮะโอเคแล้วงั้นเราก็ถอดออกมาเลย นี่เรามาใส่ก่อนนะฮะว้าโอ้โคตรเท่อือหือแขนหายด้วย มี wind walk ด้วยวะอ๋อมี wind walk ว่ะยัดเข้โอ้โห คนไรโคตรเท่เลยดูดิ ดูซูมซูมซูมเดี๋ยวจะหาด้านงอโคตรเท่ครับผมบอกเลยฮะไปเราถอดเราถอดเราถอดถอดถอดเก็บถอดเก็บนะฮะถอดเก็บถอดเก็บไว้ที่เดิมนะครับผม โอเค อันนี้เป็นปีกนะครับผม ปีกเป็น Protect 11 นะฮะ ทับ hat เอานะครับผมใช้ point 90 นะฮะ เป็น point 90 เนาะ อ๋อ มีใครทักมาอะไรมาก็ไม่รู้ช่างมันนะฮะ ทับ hat ใช่ป่ะ งอโอ้โห ดูปีกดิ มันจะเอนดี้ไปไหนวะเนี่ย อือหือ เก็บกับที่เดิมแล้วกัน ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกใจ สเตฟเฟนเคอร์รี่ว่ะ เฮ้ย นักบาสก็มาครับผม สเตฟเฟนเคอร์รี่ครับผม ไม่รู้จักละสิ เป็นตัวชูต3แต้มของ ทีม Warrior เนี่ยครับผม Golden State Warrior เนี่ยฮะ โอ้โห โคตรเท่ มันเหมือนเคอรี่ไงวะ เออวะ ก็สำหรับนักบาสที่เก่งมากนะครับ สามารถชูต3แต้มได้แม่นยำที่สุดที่เคยมีมานะฮะ โอ้โห โคตรอวยนะฮะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมเขาแม่นจริงนะฮะ เราต้อง ยกให้เขาเลยนะฮะเรื่องความแม่นนะครับผม นี่ผมกด F1 ไว้เหรออ๋อ จริงด้วย โอเค ต่อมาเป็นหัวปิกาจูนะฮะผมหัวมาริโอ หัวสลาม หัวไม เนอร์นะครับผม
User joined your channel.
เราเอามาใช้ให้หมดเลย โห หัวปิกาจูก็เท่ อือมาริโอ อือสลาม อือไมเนอร์ โคตรเท่ครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเคฮะ กลับมาแล้วนะฮะ พอดีว่าเมื่อกี้ทางบ้านเรียกนะครับผม อยู่ๆก็มาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ จะบอกว่าไงดี เป็นหัวที่แบบเท่ใช้ได้เลยนะครับผม ถึง enchant จะไม่ค่อยเยอะนะฮะ เอ็มอยู่ในเซิร์ฟปะ
เข้าอยู่พี่
โอเค ตอนนี้น้องเอ็มก็ได้มาแล้วนะครับผม หลังจากคอมบินนะฮะ <laughs> โคตร noob เลยนะฮะ
คอมมันโน
อย่าไปว่าเขานะครับ เมื่อกี้เราก็เคยบินมาก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้เราไม่บินแล้วนะฮะ เนื่องจากเราหาวิธีแก้ได้แล้ว โหดาบ โอ้โห ดาบโคตรดี ดาบ vampire sword นะครับผมเป็น Sharpness Enchant 15 นะครับผม Smite 15 Unbreaking 8 นะครับผม Knockback 5 นะครับผม Fire Aspect 15 นะฮะ โอ้โห โคตรแรง ดาบแห่งราชาแวมไพร์เลื่องชื่อที่มีความสามารถในการดูดเลือดขณะถือดาบได้ด้วย เย็ดแค่ เอาเรื่องว่ะ My Lifestyle นะครับผม ดาบ My Lifestyle นะครับ ก็ Sharpness 8 นะครับผม Smite 8 Unbreaking 8 Fire Aspect 8 Looting 8 นะครับผม เป็นดาบที่ไว้ง่ายๆไว้ตีพวกหาของนะฮะ เพราะมันเป็น looting ตั้ง 8 นะฮะ แถมไม่มี แถมจะบอกว่า มันดีอะ <laughs> Speed Jump แล้วก็ Night Vision นะครับผม ดาบนี้ราคา 50 point นะฮะ อันนี้ 90 point อ๋อ อันนี้หลับ point ของ point ใช่ไหม โอเค เรามานั่งดูดีกว่าว่ามันมีอะไร point บ้าง ปีก point 90 นะครับผม อันนี้ชุดนี้ไม่มีบอกนะฮะ อันนี้หมวก miner 150 นะครับผม 150 point slime 90 นะฮะ มาริโอ 90 นะครับผม แล้วก็ปิกาจู 50 นะฮะ Knight Sword นี่ 300 เลยนะครับ โอ้โห เติมครบ อ๋อ เป็นกิจกรรมเติมครบ 300 นะครับผม ไม่ใช่เติม 300 นะ เป็นกิจกรรมเติมครบ 300 นะครับ ผมได้ Knight Sword นะครับ Sharpness 25 นะครับผม Smite 3 Unbreaking 25 นะครับผม แล้วก็ Knockback 3 Fire ไป15 Looting 8 นะครับผมก็ มันก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือเป็นดาบทองนะฮะ แต่ยังดีที่มันมี Unbreaking ให้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพังไวหรือเปล่านะฮะ เราจะยังไม่ลองเอาไปใช้นะฮะ เราไม่มั่นใจนะครับผม พลาสมานะครับผม อันนี้เป็นปืนใช่ป่ะ ความแรง 180 นะครับผม กระสุน 4/4 นะครับ พิเศษ damage ตีซอมบี้คูณ 2 นะฮะ โอ้โห ตีซอมบี้นะฮะ ตีเหรอวะ ไม่ได้ยิงเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย <laughs> Real Life นะครับผม เซิร์ฟนี้ต้องมี texture pack แน่เลย มีปะมี texture pack ปะเดี๋ยวลองหาดีกว่า ทับ RP ดิ ไม่มีนะครับผม นึกว่าจะมี texture pack นะฮะ โอเคเรากลับมาดูต่อดีกว่า Real Life นะครับผม เป็นธนู Real Life นะครับผม เป็นธนู Sharpness 3 เอามาทำไมวะ เอาไว้ตีเวลาอยู่ระยะใกล้เหรอวะ
เอาไว้ตีกระสุนหมด
Power 15 นะครับผม Punch 3 Unbreaking 3 Flame 3 แล้วก็ Infinity 1 นะครับผมก็เป็นธนูยิงไม่มีจำกัดนั่นเอง ไม่มีวันหมดนะฮะ นี่ Demon Strike นะครับผม เป็นธนู Demon Strike นะครับ เป็นธนู Protection 6 นะครับ ก็เวลาถือก็จะถึกขึ้น ใช่ป่ะ
ใช่
Sharpness
ไม่เกี่ยวนะ
8 Sharpness 8 Power 12 Punch 12 Unbreaking 12 Fire 6 ไอ้ Flame 6 Infinity 1 นะครับผม Projectile 3 แล้วก็ Thorn 3 นะครับ ก็มีสะท้อนกลับ 3 ลองไหม ว่ามันสะท้อนกลับจริงไหม
สะท้อนสะท้อนสะท้อน แต่ protection เราไม่แน่ใจนะ
Devil Sword เป็น Sharpness 25 Smite V Smite 5 นั่นเอง Unbreaking 25 Knockback 5 Fire Aspect 25 Looting 15 โอ้ อันนี้โคตรดีเลยแม่ง Looting โคตรเยอะเลย โอ้ part นี้นะฮะ เราได้ของมาเยอะขนาดนี้เราควรจะทำไงครับ เอามาใส่ให้หมดดีครับผม รออะไรล่ะ นะฮะ เดี๋ยวผมขอใส่ชุด soldier นะครับผม ไป เราใส่ชุด soldier เราเป็นทหารนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเอ็มเอาเป็นชุดสเตฟเฟนเคอรี่ไปแล้วกัน ของนักบาสไปแล้วกัน เจอกันที่บ้าน พี่เอาของเอามาให้หมดก่อน ไป เดี๋ยวเอาบางอย่างปิดเก็บไว้กัน บางอันเราไม่ใช้ไง หัวนี่เก็บไว้แล้วกันนะฮะ
Out.
บินอีกแล้วนะครับผม น้องเราบินอีกแล้วนะฮะ <laughs> แล้วผมจะไปบ้านยังไงวะเนี่ย แม่ง บ้านอยู่ที่มันนะฮะ ผมให้มันไปหาที่สร้างบ้านไว้ให้นะครับผม F G T โอเค เอาระดับเอา Demon Blade นะครับผมเป็นดาบราชันปีศาจนะครับ ความแรง 24 พิเศษเมื่อติด critical ท่านจะได้รับ buff Legendary 3 เมื่อติด critical ท่านจะได้รับ buff speed 3 เมื่อติด critical ศัตรูได้รับ buff ยาพิษ 2 ติด critical เดินช้า 2 ติด critical ตาบอด 1 เมื่อติด critical จะมีเอฟเฟกต์สีดำพุ่งขึ้นมานะครับผม โอกาสติด critical 32% นะครับผม cooldown ใช้เวลา 1 วิในการตีใหม่อีกครั้งนะฮะ ลองดิ โอ้โห โอ้โห กดบ้าข้างเลย มี haste ด้วยเหรอวะ มี haste นี่หว่า ไหนเราขอลองดิ เราขอลอง เราจะลอง เราจะลอง มันทับ repair ได้ปะ repair ไม่ได้นะ ไอ้ถ้าไม่สามารถซ่อมได้ด้วยนะฮะ อ๋อ มันไม่มีวันพัง ใช่ปะน่าจะไม่มีวันพังนะฮะ หรือมันยังไม่พังก็ไม่รู้ โอเค เราเก็บของไว้แล้วนะฮะ แล้วก็เอาของบางอย่างออกมาดีกว่านะฮะ Black Matic นะฮะ เป็น looting 3 เองนะฮะ แต่ว่ามัน Fire Aspect เยอะอยู่นะ ดาบแรงไหมเนี่ย damage อยู่ที่ 68.28 นะฮะ น่าจะดาบแรงสุดนะฮะ ดาบแรงสุดจริงด้วยนะฮะ ดาบแรงจริงด้วย เราเอาธนูเก็บไว้ เอ้ย เราเอาไอ้นี่เก็บไว้ช่อง3 แล้วก็ธนูเอามาอันหนึ่งไหม เอาธนูอันไหนดีวะ ธนูอันไหนดีวะเนี่ย ธนูแห่งเหล่าปีศาจทั้งหลายที่มีพลังแฝงด้านทำลายล้างมากมาย ธนูอันไหนดีวะ อันนี้มี Legendary อันนี้ดีกว่า อันนี้รู้สึกจะแพงกว่า ใช่ ใช่จริงด้วย โอเค แล้วเราก็เอา Night Sauce เก็บไว้นะครับผม เราดาบนี่ออกมาใช้ดีกว่านะฮะ เห็นมันแรงซะเหลือเกินนะฮะ ดาบราคา 450 นะ น่าจะแรงจริงนั่นแหละฮะ Devil นี่เก็บไว้เลยแล้วกันนะฮะ ธนูไว้ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ปะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่ะ ผิดด้าน ฝั่งนี้แล้วกัน My Life ไว้ตรงนี้ ผมจำไม่ได้ แต่ก็จะไว้นะฮะ แวมไพร์ไว้ข้างบนสุดนะฮะ แล้วก็ โอเค เราจัดของเสร็จแล้ว ใช่ป่าวะ อันนี้อะไร ดาบนี่ โอเค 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 1 2 3 1 2 3 นี่ต้องไว้อย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ไป เราวิ่งเล่นกันดีกว่า เรามาอ่านอย่างอื่นกันดีกว่านะครับผม โอ้ เราใช้เวลาตรงนั้นไม่ค่อยเยอะเลย อัปเดตนะครับผม ทับ skin ได้นะครับผม ทับ skin นำด้วยชื่อนะครับผม แล้วก็ เปลี่ยนได้แค่บางอันนะฮะ ออกซิเจนดิแล้วอะไรล่ะ เป็นไง เปลี่ยนปะ skin ยังไม่เปลี่ยนเลย ช่างมันช่างมัน เพิ่มระบบกันโปรแล้วนะครับผมเพิ่มระบบ web shop นะครับผมเพิ่มระบบแต่งงานเพิ่มระบบทีมเพิ่มระบบ market นะครับผมเพิ่มระบบเอฟเฟกเพิ่มระบบการ warp แนวใหม่นะครับผมเพิ่มระบบภาษาไทย 70% นะครับเพิ่ม quest ใหม่ๆ item ตีแล้วติดเอฟเฟกใหม่เรียบร้อยนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นกล่องเนาะ ข้างบนนั้นใครวะ ไม่รู้นะฮะช่างมัน ตรงนี้เป็นเมนูยศนะครับผม Donator ทับ Repair ได้ทับ AFK ได้ทับไฟทับ Feed ทับ TP ทับ Heal ทับ Back ทับ Set Home นะครับผมได้ 10 ที่ โอเค Diamond Gold Premium นะฮะ เราจะไม่ดูนะครับ ไปดูกันเอาเองนะฮะ อันนี้เปิดธนาคาร 7K มีฝากเงินด้วยวะโอ้โห Market at Market Open ทับ Market Open ไม่มีคนขายเลยอะ เราดูฝั่งนี้กันบ้าง item ของฟรีนะครับผม ไปเอาของฟรีและ shop ต่างๆ ด้านขวามือนะฮะ ทางไป quest ไปด้านซ้ายและขายปืนด้วย เซิร์ฟนี้เป็นแนวเซิร์ฟเวอร์ผสมกับ MyC ป่ะ น่าจะใช่นะครับผมชื่อ MC-MineLife ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเซิร์ฟแนวMyC นะฮะ แต่พอไปถึงปุ๊บไม่ใช่นะครับ Trader อ๋อ มีคอนนะฮะ ใช้ในการ อ๋อทำ quest zone ป่ะ ทำของ quest ป่ะ ไม่ใช่เหรอวะ ทำอะไรได้วะ ทำแลกของต่างๆในนี่เหรอ ในนี้แหละ แต่ผมยังหาไม่เจอนะฮะ นี่ไงเจอละ ไม่ใช่ดิ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อยู่ดี ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อีกแล้วนะฮะ ไม่ใช่เช่นเคยนะครับผม quest ดาบ อันนี้ดาบ Excalibur โอ้ แรงอยู่นะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะฮะ เลเซอร์อ่ะ โอ้ เลเซอร์ M200 ป่ะ quest magic ครับ ช่างมัน โอเค ไป เราไปกันต่อดีกว่านะฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง go go Power Ranger <laughs> มันควรจะจบไปนานแล้วนะ ตรงนั้นมีอะไรวะ quest pig quest cow quest chicken quest อ๋อ อันนี้มีฟาร์มนะฮะ อ๋อ อันนี้คือ quest เริ่มต้นที่เราสามารถมาทำได้นะครับผม โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นเซิร์ฟที่ อย่างน้อยก็มี quest เริ่มต้นให้ทำนะฮะ อันนี้เป็นชุดเกราะนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นยานะครับผม วัวนะครับผม quest วัวนะฮะจะเป็นดาบ quest หมูจะเป็นชุดเกราะ แล้วก็ quest chicken quest ไก่จะเป็น ยานะครับผม โอเค เราวิ่ง อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือ gun shop นะฮะ Gun shop โอ้มีหลายแบบนะฮะเราไม่ดูมันนะฮะเราปล่อยมันไปนะครับผม ตรงไปทางขายรถต่างๆโชว์นะครับผม ตรงนี้ปะ ตรงอยู่นี่ปะ อยู่นี่ปะวะ ทางขายรถอยู่ไหนวะ ที่ขายรถอยู่ไหนอ๋อนี่ไง motorbike เอ้ยยัดแค่มีรถด้วยว่ะคันละ50 point ครับผม อันนี้50 point เหมือนกันครับผม car origin นะครับผม เป็นรถ เป็นรถธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งนะฮะ อันนี้ train นะครับผมอันนี้รถไฟนะฮะโอ้เท่เท่เท่ แต่ผมอยากได้รถจักรยานยนต์อะรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ไม่มีอะช่างมันเถอะนะฮะ เราวิ่งไปเอาของฟรีกันดีกว่าอาหารเราจะหมดนะฮะ ของฟรีจ้าอยู่ไหนจ้ะ นี่ไงของฟรี นี่ไงอาหาร โอเคตรงนี้เป็นลิซ่านะครับผมลิซ่าทำอะไรได้อ๋อซ่อม item นะฮะ อันนี้เลเวลฟรีนะครับผม อันนี้ร้านขาย protect นะฮะอันนี้ shop ใช่ไหม อ๋อ เดินเข้ามาในโซนสีเขียวอ๋อ เราดูดิมีอะไรบ้าง อันนี้ร้านขายของใช่ป่ะ อันนี้บล็อกต่างๆ ไม่มี จำนวนที่ได้รับ64ใช้เงิน60นะฮะ อันนี้วงจร redstone นะครับผม อันนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ แน่ ฮิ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  รู้สึกเห็นอย่างผมไหมครับทุกคนเห็นอย่างผมไหมครับ ทุกคนเห็นอย่างผมไหมครับ ทุกคนเห็นอย่างผมไหมครับ ผมรู้สึก มีกำลังใจในการทำแล้วสิครับ380 160อ๋ออันนี้ถูกกว่า อ๋อ โอเคฮะ โอเคนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ตรงนี้จะไปทับ warp ใช่ป่ะ เดินเข้าได้ใช่ไหมโอเค ไปเก็บเงินเปล่าเก็บเงินดีกว่านะฮะ หาเงินตรงนี้นะฮะเราไปหาเงินก่อนนะครับผม คลิปนี้เราจะมาหาเงินนะฮะแล้วก็เราจะทำให้ดูนะครับว่าเซิร์ฟนี้มันมีอะไรที่ผมสามารถทำได้บ้างนะฮะ <laughs> จุๆไว้นะครับ เดี๋ยวรอแอดมินมาแก้นะครับผมคลิปนี้เสร็จน่าจะแอดมินน่าจะแก้นะฮะ ถ้าเกิดแอดมินเห็นคลิปนี้นะ ได้เงิน4 บาทโอ้เยอะอยู่นะเนี่ย ข้างหน้ามีคนครับอ๋อมี warp ท่านต่อไปด้วยเหรอ เออดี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  มีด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 ีใช้ได้ใช้ได้ อ๋อมี warp gate ต่อไปด้วย อ๋อได้เงิน4 บาทนะ วิว ไป ไปฮะไปฮะ ลิสรา channel นี่ใครวะ ลิสรา channel นี่ใครวะ ใครวะ ผมไม่รู้จักนะฮะ โอ้มีเพชร drop ด้วยว่ะ เอาเรื่องครับผมมีเพชร drop ให้ด้วยฮะ อะไรวะ เดี๋ยวเรามาดูเงินกันดีกว่านะฮะเราฟาร์มมาพอสมควรแล้วน่าจะได้เยอะอยู่นะ โอ้14 บาทนะผมไปเราทับ spawn นะฮะ ทับ spawn ไปเลย เอาฮะเราวิ่งตรงไปทางนี้นะฮะผมแล้วก็วิ่งทางขวานะฮะ เรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะฮะซื้อนี้มานะครับผมแล้วก็มาร้านนี้นะครับผมกดขายไปนะครับปุ๊บ กดดูเงินเป็นไงฮะเป็นวิธีปั๊มเงินหนึ่งวิธีนะครับผม เป็นวิธีปั๊มเงินหนึ่งวิธีเลยนะครับ sugar cane เท่าไหร่วะ โอ้ แอดมิน ผมว่า แอดมิน ต้องแก้แล้วล่ะ โอเคก็นี่นะครับผมคือ สิ่งที่ทำได้ในเซิร์ฟนี้นะฮะ <laughs> ก็ ผมจะยังไม่บอกแอดมินตอนนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้แอดมินไป ดูเองนะครับผม เผื่อบางคนแบบที่ไอ้นั่นเลยอยากทำไง บางคนที่แบบมาใหม่ๆเอ้ยยังทำได้อยู่เปล่าวะอะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็นไงฮะเป็นไงฮะวิธีปั๊มเงินครับผม วิธีปั๊มเงินนะครับผม โคตรเทพครับ โอ้ดูเงินผมดิ ทับมันนี่ครับผมรอยละ ทับมันนี่ครับโอ้โห1,000แล้วครับผม โคตรรวยครับผมจังหวะนี้นะฮะ โอ้คนอะไรรวยๆนะฮะ รวยมากๆนะครับผม เราเอาไปทิ้งไกลๆหน่อยดีกว่านะฮะแอดมินจะได้ไม่ต้องเกะกะนะฮะ ไม่เกะกะแอดมินนะครับผม โยนทิ้งไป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 อันนี้คือของที่ไม่ต้องการนะครับผมโอเค ไปเรา ทิ้งไปนะฮะ โอเคตรงนี้นะครับผมมานี่นะฮะ เป็นไงฮะ ปั๊มเงินครับผมรออะไรแล้วครับ ปั๊มเงินนี่ฮะรออะไรแล้วครับ รวยดีครับผมรออะไรแล้วครับ จังหวะนี้นะฮะรวยดีครับผมรออะไรแล้วครับ รวยเลยฮะ รวยสิครับ 2,600 แล้วฮะ 00 คอนแล้วฮะ รวยเลยฮะ รออะไรแล้วฮะ มันเป็นข้อผิดพลาดของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็เดี๋ยวแอดมินต้องคงจะแก้ไขกันเองนะฮะก็ฝากแอดมินแก้ไขกันด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะก็ไม่สร้างบ้านไปแล้วนะฮะผมก็เจอสิ่งนี้เข้าไปทีก็ ลาก่อนนะครับผมการสร้างบ้านนะฮะ ก็ เอ้ย แอดปรับราคาแล้วนี่หว่า เกือบไม่ทันนะ โคตรไวครับผมแอดมินนะฮะไม่เป็นไรเรายังพอปั๊มอย่างอื่นได้อยู่ใช่ป่าวะ เรายังปั๊มอย่างอื่นได้อยู่นะฮะ โอ้รออะไรล่ะ โอ้เป็นไงล่ะฮะ เราปั๊ม sugar cane ไม่ได้เราก็ปั๊มอย่างอื่นได้ครับผม เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะฮะ เราโหดพอนะครับผม เราโหดปะล่ะผมโหดไงต้องเข้าใจนะฮะ ใช่เหรอวะ ลดอะไรเงินลดอะไร ใครบอกลดแอดมินดูดีๆ โอ้แอดมินเนาะแอดมินนะฮะ ใครบอกแอดมินผมลดผมไม่ได้ใช้อันนั้นนะฮะผมใช้อันอื่นนะครับ เอเอ เอเอผมให้แอดมิน ดูเงินผมใหม่ ใครบอกเงินผมลด ผมลด <laughs> 5,100แล้วฮะ5144แล้วครับผม ช่องอะไรเหรอ ออกซิเจนครับ เป็นไงครับผม นี่คือวิธีการปั๊มเงินของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ เป็นวิธีหนึ่งนะครับผมที่เซิร์ฟเวอร์นั้นได้ทำผิดพลาดไปนะครับผมเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์เขาคงจะมา จัดการเองนะครับผม ปั๊มเพชรได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย ดูแบบ720 720 720โอเคฮะก็คือสรุปแล้วแอดมินแก้ไขหมดแล้วนะครับก็คือว่า <laughs> ตอนนี้ผมกำลังปั๊มใช่ป่ะแอดมินมันก็เดินมาดูนะครับแอดมินมันก็เช็ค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 จนรู้หมดแล้วนะครับว่าอะไรมัน bug อะไรมันปั๊มได้นะครับจนตอนนี้ก็ปั๊มไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ผมก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรนะครับผมซึ่งที่แอดมินบอกเพชรปั๊มเพชรหรอเปล่านะครับเพชรปั๊มไม่ได้นะครับผมเพชรมันแค่ มันไม่คุ้มอ่ะมันห่างกัน400กว่าๆนะครับผมถ้าเกิดซื้อนะฮะ อันนี้ว่าอะไรวะเนี่ย ขอพรจากท่านเทพหนึ่งครั้งหนึ่งชั่วโมง เย็ดเคขอพรนะครับผม ขอพรสักเรื่องสิครับ <laughs> คนละพรละ เฮ้ย Skeleton Lord โอ้ไม่ใช่เหรอ โอ้นึกว่าได้ Skeleton Lord โอเคฮะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็มาเจอ bug ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้สร้างบ้านเดี๋ยวเราไปไว้วันหลังแล้วกันนะครับผมโอเคฮะก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye สุดท้ายน้องเอ็มนะครับก็ยังไม่มานะครับ